น้องอะ ขยันมากทุกคนขยันจริงๆ คือยอมรับเลยแบบว่า ไม่มีคนดูน้องเลยนะคะ แต่ว่าน้องนั่งพูดแบบ น้องนั่งพูดนั่ง present สินค้าแบบว่า ละเอียดมากแล้วคือแบบไม่ย่อท้อเลยไม่บ่นเลย แล้วเราเป็นลูกค้าคนแรกเข้าไปเราก็ช่วยแชร์ทุกอย่างเนาะทุกคนค่ะ ซึ่งน้องบอกว่าน้องไม่สบายอยู่ปวดหัวนู่นนี่นั่น แต่น้องก็ยังแบบขยันมากยังแบบทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโอเค F ไป5คู่เนาะทุกคนเพราะว่าของมันสวยราคา290 บาทเองถูกมากๆเราช่วยแชร์เนาะทุกคนก็เลยมีคนดูเริ่มเข้ามาแบบ2คน3คนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะพอสักพักเนาะเราก็เลยF เสร็จแล้วก็ออกจากไลฟ์ไปผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งเรากลับเข้ามาเนาะทุกคนน้องก็ยังขายอยู่ แล้วคือคอมเมนต์น่ะก็อยู่ที่คอมเมนต์เดิมของเราอยู่เลย คือแบบ สรุปก็คือต้องซื้อเพิ่มอีก2คู่ คือสงสารน้องอะคือถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากจะไปอุดหนุนน้องนะคะ อุดหนุนได้เลยนะนี่นะเพจรองเท้ามือสองของแท้เนาะเนี่ยที่น้องปักหมุดไว้
จริงเหรอ ตื่น รู้จักอยู่ดีเจนุ้ยแต่ว่าไม่เห็นพี่เขาไม่ได้เม้นใช่ไหม ต่อไปคู่นี้ 41 ยาว 26 เซนครับลูกค้า 290 นะครับ ไซส์ 41 ยาว 26 เซน พูดด้วยความจริงใจนะครับลูกค้าขอบคุณทุกคนจริงๆครับ คำพูดอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ คู่นี้ชื่อเล่นตามด้วย 41 ครับ
แคปไม่ทัน
ใครได้
ช้าๆหน่อย
ใครบอก
ลูกค้าบอกคุณพัด41
เหรอ คุณพัด41 ช้าๆหรอครับได้ครับ
อืม
คุณพัดแคปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับ
โอ้โห เออนี่ แกะ พัชรา
ผมไปเร็วไปเหรอ เอาคนดูขึ้นอีกแล้ว
พัชรี อืม พัชรา
ตามมาจาก TikTok
อ๋อ
ขอบคุณครับดีเจนุ้ย <laughs> ดีเจนุ้ยจริงๆเหรอ พูดด้วยความจริงใจนะครับลูกค้าขอบคุณทุกคนจริงๆครับ